เล่นคนเดียวแล้วพอยังไปแงะ
ฮะ
พอยังไปแงะวะ
ไปแข่งแฮดโอ้แม่ไอ้ค่ะ
ไปนำกันแล้ว
ไปนำกันโอ้อยู่ผู้เดียวใหญ่เป็นบ่าวเลยน้องเสิร์ชกันเนาะ
เมื่อวานนี่ก็ไปปลูกอ้อยแต่ว่าเมื่อวานนี้มันฝนตกแห้งเลยบ่ได้ไปมื้อนี้นะ
โอ้
ม่วงนี่ยังคือผัก
เนาะกราบทักทายสบายดีเด้อสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุง FC ที่ฮักเพลงทางช่องแม่น้องน้ำผิง กะมื้อนี้พ่อพี่น้องเอ้ยทางแม่น้องน้ำผิงกำลังสิเข้าไปหาทาง ปู่ย่าของน้องตุ๊กเนาะ โดยโอ้โหเพิ่นอยู่เฮือนบ่เนาะ พอดีเฮาก็เข้ามาตามใจ
ดีแน่น้องแต๋วว่า
น้องแต่ น้องแต๋วน้องแต๋ว
โอ้เราสิตกใจเนาะ
แต่น้องนั่นได้อยู่น้องเฉิดได้อยู่น่ะ
รู้สึกอ๋อ
ฮะเนาะ มาเข้ามาตามผู้ใหญ่เพิ่นให้เข้ามาให้พี่น้องเลย โอ้โห โอ้ได้เฉิดเลย เนาะ สบายดีน้อง โดยบ่ครบติ
บ่มันบ่กัดดอก
บ่กัดหรอก <laughs> มันครบสิติ อยู่เพื่อนกับไผน่ะ
เล่นคนเดียวแล้วพอยังไปแงะ
ฮะ
พอยังไปแงะวะ
ไปแข่งแฮดโอ้แม่ไอ้ค่ะ
ไปนำกันแล้ว
ไปนำกัน โอ้อยู่ผู้เดียวใหญ่เป็นบ่าวเลยน้องเสิร์ชกันเนาะ
เมื่อวานนี่ก็ไปปลูกอ้อยแต่ว่าเมื่อวานนี้มันฝนตกแห้งเลยบ่ได้ไปมื้อนี้นะ
โอ้
ม่วงนี่ยังคือผัก
อ้อยอ้อยฝนตกห้ำหัวเลยบ่ได้ไปครับ
ดูตัวข้ามบัวว่าได้ไปใช่ไหมติ
ของนาวบ่นั่นน่ะ
แม่น
คักเด้อเนาะ
ก็มาวันนี้เครื่องปลูกเราใหญ่บ่ได้เนาะ
แม่น
เครื่องนาวใหญ่คักเลยมึงเนี่ย
เสิร์ชต้นม่วงยังเสิร์ชก็เป็นแบบนี้นี่
ใบเยอะน่ะ
มันเป็นมันยาคุ้มถึกมันอ่ะ
อย่าคุ้ม
แม่นยาคุ้มแห้งเด้ยาขายยาคุ้มหญ้า
โอ้
แม่นแม่นยาคุ้มหญ้ามันถึกมันเลยมัน
มันได้กรอบ
มันเลยเป็นไปนั่นใบมันเป็นไปนั่นเลยไปนี่
นาวในของนาวแล้วคักเลยเนาะ
เนี่ยเราปลูกแล้วเนาะ
ทำนี่เกิดโอเค ต้นยังนี่ต้นท่อมบ่
โอ้แม่น
ต้นหมักต้อง
โอ้ต้องเนาะต้นท่อม
<laughs> ออกเสียมาเลยจ้ะ โอ้ของนาวเราโลกแท้นี่ ของนาวหน่อย
อ๋อตั้งห่อนเลย
นกอยู่ดี
เพิ่นเฮ็ดจังซั่นอยู่พุ่นน่ะ ตรงครัวบ่
แม่นเลย
โอ้
บ่ได้มาแต่หึงนะเนาะเราคูณดินขึ้นจนชูง
เอ้าตารางดินบ่มีกับแค่วันนี้ ครับก็ไปนี่แล้ว
อันนี้เฮือนครัวบ่เสิร์ชนี่นะคือยังนี่นะ
บอนอันนี้นะบอนมุงหลัง
อันนี้บ่เฮือนนอนนี่แหละเฮือนนอนอ้ายแหละ
อ้ายนอนอยู่นี่บ่
แม่นแต่ว่าเพิ่นไปนอนเนาะนอนอยู่ป่าพุ่น
อ้ายคนใดน่ะ
อ้ายผู้ใหญ่เด้
ผู้ชื่อสะ
ผู้แซมเด้ผู้ชื่อแซมอ่ะ
มีจักคนนายเจ้าน่ะ
มี6 7 7ทั้งน้องเลย
อู้
เอ้ยฮู้แต่อันน่ะ
ไล่
ไล่แล้วก็สารใช่
แล้วก็ใช้ สารเจ้านี้
เจ้านี้ โอ้มีอ้ายก็อีกบ่ อ๋อ
ชื่อแซมใช่บ่
แม่น
โอ
ชื่อแซมอีก้ โอ้แล้วไล่อันน่ะปลูกตัวนี้ เราเห็ดคูณขึ้นเนาะเวลาฝนตกนี่ถ้าบ่ไปเฮ็ดนี่ก็ไหล
ตอนนี้ป่านนี้สูงมันสูง
สูงคักอยู่ดี มาวันนี้เราแสดงว่าเราโตนี่ออกมาได้เนาะ
แม่นแล้วตอนนี้ออกนี้
แม่นหักกะเกาะปีกายนี่นะ
นี่ได้
แม่นแหละ
แม่นละตะกี้มีแต่หลังนั่นพอพุ่นเนาะ
แม่นแม่น
แล้วก็ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ไว้ พอได้นั่งเล่น
ยังลิ้น เบิ่งหลังบ้านหลังเฮือนแล้วนะ พ่อแต่น้องเสิร์ชวันนี้น้องไส้ละพลานตัวที่ว่าน้องแต่เคยอยู่กำลังไล่มาก่อนนี่แหละเนาะนี่ เคยอยู่นี่ มานี่ หมองเก่า ตอนที่ว่าข้างในว่าสิซื้อตัวนี้เนี่ยให้เพิ่นเนี่ยมันเป็นดินพลานเนาะแล้วก็
โอ้ยวานนี่ไปสองมื้อ
พ่อกับแม่เพิ่นไปห้อยบ่
บ่ ไป
มันไปเอาไป
มีแต่น้องกับแม่กับอ้ายอะไรไป พออยู่เฮือน
เออ มื้อนี้เพิ่นไปไส
เพิ่นไปยังแฮะจักเพิ่นไปหยัง
เออทั้งพ่อทั้งแม่เลย
แม่น
บ่อยู่ เราไปแกงแฮะ อยู่คนเดียว
แม่นนะ
<laughs> เสืออยู่คนเดียวเลย เนาะ แต่ละมื้อบ่ได้อยู่ชื่อเลยเนาะไปปลูกตลอด
ไปคุมื้อหากอยู่มื้อนี้ยังวะ ฝนตกมันเข้าแปลงบ่ได้แน่ เลย
เวลาไปนี่ย่างไปบ่หรือขี่รถไป
ก็เพิ่นมาหับเอาแหละเพิ่นเอารถใหญ่มาหับเอา
เพิ่นเอารถใหญ่มาหาบ่พี่เลย
แม่นแม่น
โอ้
ตอนรถใหญ่มารับเอา สบายอยู่เฮาไปสิเพิ่นให้วันเท่าไหร่น้อง
เพิ่นให้เป็นไรเด้
ไร่เท่าไหร่เพิ่นให้
ไรหนึ่ง150,000เพิ่นให้
ไร่150,000
แม่นแหละ
ได้มื้อหนึงนี่ได้จักไร่เฮาเฮ็ด
อยู่ก็แน่ว่านั่นก็ได้อยู่ดอก10ไร่
10ไร่ผู้
แม่นแหละ
จักคนเฮ็ดน่ะ
7คน
7คน10ไร่
แม่น
อันนี้ไร่150,000มันได้เท่าไหร่7ไร่ เลยก็ไล่เงินบ่เป็น
ว่า
แต่มื้อหนึงเนี่ยเฮาไล่เป็นมื้อบ่ หรือว่าเท่าแล้วจังไล่
มันก็แล้วแปลงหนึงจังได้แหละ
โอ้
ตามแปลงน้อยแปลงใหญ่มัน
คือเจ้ามื้อหนึงเจ้าได้เท่าไหร่
ยังว่าไปสองมื้อก็ยังบ่ทันได้อยู่นะ
<laughs> สองมื้อยังบ่ได้เงินอยู่ติ
แม่นเพิ่นเฮ็ดไปได้ยังว่าบ่ฮู้จังนำเพิ่นมันบ่แล้วแปลงแม่ก็เพิ่นอยู่ดอก
พอสิได้เงินเนาะ
ว่าก็ยังไม่ได้ไปมื้อนี้ก็จังว่าแล้วอยู่บ่จักบัดฝนตกบัดวานนี่บัดไปบ่ได้ซะ วานนี่ก็มาแต่2 โมงพุ่นน่ะ
ฝนตกแบบว่าเฮาน่ะมันโล่มบ่
แม่นแม่นรถมันก็เข้าแปลงบ่ได้เลย
มันโดมมันยากติ เขาแปลงบ่ได้
มันเมือกมันเดือดเดือดเดือดน่ะมันบ่ยาก
ไกลบ่เฮาไปปลูกนี่
พูดแล้ว30พู้
30ทั้งได้เคย30
เอ้าเอื้อยแบบฮู้เนาะ
บ่เคยไป <laughs> โอ้ยสิว่าทางใด30
มันคือขึ้นไปพุ่นมันมีทางแดงแวะเอาหันเด้
ขึ้นไปทางเฮือนอันน่ะอะไรพี่บ่
บ่ไกลไปพุ่นอีกเด้
กลายไปทางพูดอีก
ไกลขึ้นเทิงอีกจักหน้อย
อ๋อ
มีป้อมรปภยามนะหันก็แวกเอาหันเลย
แบกเขาหันอีก
แม่น
โอ้เวลาหนึ่งของหนึ่งอย่างหนึ่งโลกหนึ่งลุ่มพุ่นเนาะ
แม่นเลย เรียกเพิ่นมา
เห็นบ่ พี่จำเสียงเราได้
ว่า
แม่นบ่เสอะ
สิแม่นอยู่
คือตีคือสิแม่นเออแม่นดีๆ เออ โหมาแล้วช่องเถ่าเรา
ก็สิตกใจแล้วเนาะ
เออ ตกใจมันแพงนะเนาะ เอาอย่าเราขึ้นนี่ได้นี่ โธ่ ตะไคร้ยังเป็นยังบาทนี่ พาเมียกายไปหันด้วยแพงนะเนาะ
จู
โดยสบายดี
สบายดี
กำลังตัวปลูกว่ะ
แม่
มาใช้น่ะ
มาแต่ชวนค่ะ
มาแต่ชวน ป้าผักตูหอมแล้วผักตูนี่
เสร็จเสร็จเสร็จ
โดยสบายดีพ่อ
สบายดี
โดย โอ้
ทางอีจูคนเด้อบา
โดยโดยฟังก่อนฟังก่อนอย่ามันสิเหี่ยว บ่ใส่น้ำก่อนบ่
ล่ะเอ้ย
มาแต่ บ่เขาปลูกอ้อย
ไปเราฟังสูตรเราปลูกต้นไม้ก่อนมันยังมันก็ลอกแค่มังนาวบ่นี่นะ
มันก็มังนาว
เออ เป็นยังนกบ่หรือไก่น้อยนะ
นกท่าไหน
นกกระทาบ่
แม่น
เลี้ยงคายบ่
โอ้จักว่ามันเป็นอะไรลงเบิ่งก่อน เราไปก่อนนี่สิมาถือ เลี้ยงมันก่อน
โดย
เอาขุมเก่ามันนี่แหละมันตายนี่
เวลาบ่มีผักนางตูนี่แกงนู่นแกงนี่ยากคือหยังนี่
อุ้ย เนี่ยไง มาแต่เฮิงล่ะ
มากินนี่
เออ
มาพอดีฮอดต้องเสิร์ชว่าแม่บ่อยู่คนน่ะ
ช้ำหนักเนาะฉันเนาะ
<laughs> บ่ได้ฮู้ติ
บ่ได้ฮู้นี่ช้ำหนักเด้
แต่ก้าว ไปเฮิงกว่านี้บ่
โอ้ยเฮิงแหละ
เออ
มีลูกชายวะเมื่อแต่แม่เอ้ยวะ
อืม
ช่วยแหละ ล่ะเอ้ย เอาน้ำมาในลูก
เก็บเน่าก่อน
เออ น้ำมาผังก่อนเป็นยังร้อย ไม่ได้พาไปได้ดอก
โดยบ่ได้พาวไม่แม่ก็ได้เสิร์ชเด้ย
เนี่ยมันตาย
แกง ผักแกงกบแกงเขียดบ่มีผักนางตูนี่บ่แล้ว
เมื่อกี้มันกระไรนี่มันตายไปแล้ว
อืมบวม
เปื่อยหน้าผล
เปื่อย เฮ้ยหัวสิงัวเฮานะเฮาไปอยู่งัวบ่เข้าบ่แม่
โอ้ยมันก็เข้าแหละบักทั่วกำลังเป็นดอกแบกกินมาแหละ
เออ
ยังเป็นดินเขาก็ปลูกไปชื่อแล้ว
ไหนแม่เอา เด้อ
ก็อะไรลูก โอ้แกงแล้ว
เฉิดก็ใหญ่เป็นบ่าวได้ปะ
ไปปลูกอ้อยกับแม่วานนี่ผลห้ำมาปบมา
อืม วันนี้บ่ได้ไปซ้ำติมื้อนี้
เขาบ่ได้ เขาไล่บ่ได้
มันเหนียวเนาะ
เหนียว
โดย
นี่ได้แล้ว ขัดพักอันนี้นะมันไข่แน่มันบ่ตาย
อืม
พักอันหอมปีดิ
เกี่ยวมาตะกี้ก็มีผักถั่วเฮหมักถั่วอันต้นถั่วเฮแถวนั้นก้นเบิดแล้วบ่
ก้นเบิดเลยเด้บนต้นข้าวพอปลูกเด้
เอ อ ป้าก็ให้หลายแต่หำ
เอาเลยแหละ ไปจุ้งน้ำ
อันดาละสาวให้ละอันเราเอามาให้มื้อนะ อืม
น้ำลายแล้วงาม
ใจขอบใจ หอมพอมันติดเดี๋ยวเขาเล็ดยอดมันออกมาให้มันโป่งเนาะ
มันกระโปรงมันก็งามแล้วมัน
แม่น
ได้แล้ว
เอาขี้พุ่นมาใส่ มันติดแล้ว เอามาจะใช้นกอะฮะ
เอามาแต่น้ำเชี่ยวให้เพิ่นเบาะให้
เออ เพิ่นบอกให้
เบาะน้อยๆนะเอามีเครื่องเบาะเลย
เพราะเราเฮ็ดจังไดบัดนี้เชื่อว่าไปขายบ่นี่นะ
ไข่มันหยังนะ
นกกระทา อ๋อจักโตนี่เฉิดก็หลายแท้นี่
49
49โต
ตะกี้แห้งหลายตะกี้มัน
มันตาย
เอามาใหม่ๆเด้มันฮะ
น้ำยังเดืองๆนี่
น้ำให้มันกินทีเดียว
หรือว่าน้ำดอกน้ำยาอย่างนะ
บ่
บ่แล้ว
อืม
มันไข่ใช่หน่อยนี่ คนไทยชื่อ
กินหัวอาหาร มันคันเลยเด้
ขันมาเลยดิ
โอ้เนาะ
โอ้โห
เฮ็ดน้อยโพดไปจ้างนี่
เออยังได้สอง
ชุง
น้อยแหน่
ยางเลยยังไม่ได้แยก
แหย่กันเนาะ
โอ้น้อยโพดอันนี้
ครบมากว่ะ
เฮ็ดสองยางยังไม่ได้แยก
โอ
ต้องมันเฮ็ด้ใหญ่เต็มนั่นนี่
มันเริ่มไข่แล้ว
เออมันก็เข้าท่าอยู่ได้เลี้ยงนกตัวนี้กันเนาะ
อืม
โอ้สมเด็จใต้สมเด็จเนาะโอ้
ตายแล้วเหรอวะ
ตายได้สมเด็จ
ไผ
สมเด็จพัวจันทร์
โอ้
ตายแม่น
เกลือนกหรือว่าหน้าตาโดนหือเกลือ
ตายแล้ว นึกว่านกตายเนาะ
พอนกตาย
เออ
<laughs> ตกใจหมด
เอาเข้าทางกลางน้ำแน่เท่า เข้าทางกลาง
ป้าตรงไหนปะลุงเอ้ย
ที่กินได้
มีความสุขได้แบบนี้นะ เลี้ยงนี่นะ
ต้องเฮ็ดโฮม
ตอนไข่ในมือเคยหน่วยเก็บลงไป
เพาะใหญ่กว่านี้
ไข่แล้วบ่นี่นะ
ยังมามอแหละ
ยัง อีกประมาณยังเดือนนึง
จักเดือนได้ชุมเจ้าเลี้ยงนี่
มาเดือนได้
ยังไม่ได้ฮอดเดือนขึ้นเนาะเท่าเนาะ
เอ้า
เอามาแต่เบ็ดนิดน้อยเลย
ยังบ่ฮอดเดือนได้นี่
ว่าถ้าเราเดือมก็ใหญ่ไว้เถอะวะ
ใหญ่ไว้
มาเดือนได้นี่มีแต่เช้าไปเช้าวัน
อันนี้คือ
เบาะมา
หัวอาหารของมันเลยเฉพาะวันนี่นะหัวอาหาร
แม่น
แม่
นกเลย
จะเกลือเข้าไปก็ได้
นกได้ไก่ได้
เออ
อันนี้นะมันเนี่ยจะกินเนี่ย
อ๋อ
หลายโพด
มันเนี่ยเวลากินนะหัวช่องขยะอยู่เนาะ
ของเขาร้อยหน่วยได้แต่
ออกมาแช่มา
60 ปลายโต
อืม
เอาเขาไปขับ
ทำมาลูกกูได้ตื่นมา
ปัดนั่นได้จ้ะ
เนี่ย
ปัดมันไข่เราเฮ็ดได้ปัดมันไข่
ผู้ไม่ได้กินก็ไม่ได้กินเนี่ยนี่
กินทั้งกลาง
เอาไข่มันจะย่อยรถเลย
เอ อ
ยังเทียดเพื่อนให้มันใครเนี่ย
เขาหาเก็บมันเสียคน
เฮ็ดออกมาก็
โอ้เฮ็ดบอลมาไข่อีกต่างหาก
ต้องหู้สูตรได้เดี่ยงกับบ่แม่นบ่
แม่คนไทยเขามักซื้อไข่มัน
โอ้ เนาะ
เออ
ไข่มันเอาสมุนและเสิร์ช
สี่ เอาให้แล้วให้ถุงยางมึงไงนึง
ไอ้
นกกระดิ่งของนาว
โอ้ยปิดบ่แม่นง่ายเป็นไข่ทงยางแหละปิด
เพิ่นมีบ่อนเพาะติ
เพื่อนก็ตาย
คนมาขอแน่
เพิ่นขายตัวเท่าไหร่
เนาะ
เพิ่นขายตัวเท่าไหร่
เขาขายฮะเขาขายฮะตัวนึง
เป็นไข่ ตัว 70ตัว
25,000
ตัวเท่าไหร่วะ
70 ตัวใหญ่น่ะ
บ่เออไงนี่
บ่ตัวน้อยนี่นะ
ไม่ใช่มีตัว25 ไข่มันนี่บ่ได้ว่าไข่มันนี่มือนึงเก็บไว้
เออ ตัวเข้าหานกกระทาที่ว่าเฮาไปงานน่ะเฮา กินนั่นบ่
เออ
นั่นแหละนั่นแหละเขา
เออ
ไข่
ที่ว่าเขา
เป็น
นกกระทาไข่นกกระทาน่ะ
เจ้าปิ้นนั่นบ่
คนไทยมากๆอันนี้เขา
ขาย
นกยังอ่ะที่เป็นปิ้นน่ะที่
จองอยู่
นั่นแหละอันนี้แหละ
เอออันนี้แหละ
นกเบิดน้องพิงน่ะ
อันนี้แหละ
เออ
แบบว่าตัวนั้นมันคือมันชุดไข่เลยเด้มัน
มันไข่
นั่น
อืม
แล้ว
เพิ่นก็
เนาะ
อันนี้มันยังน้อย
มันนั่นแหละก็เพิ่นก็เอาออก
เนาะ แน่กินนะช่องขยะ
เพิ่นก็เปลี่ยนออก
ช่วงสิฮ้อนซ้ำเนาะ อยู่นะ
เออ
นั่งไงบอกแล้วหนัง
มันช่วงสีเลี้ยงง่ายกว่าไก่นี่จังได๋
บ่คือนั่งโต๊ะผมนะบ่
มันเลี้ยงยากเอารถสบายตามสบายแล้ว
อืม
ควันนะ
มันช่วงสีเลี้ยงง่ายกว่าไก่เนาะ
แม่น
ง่ายเนี่ยมันใหญ่ไว้
เออ
บัดใครก็เก็บอยู่บ่ยา
เด้อ ถามสูตรเพิ่นเด้อ
แต่นั้นน่าจังหวะน่ะ
มึงก็เรียก
สมมติตัวแม่30ก็เก็บรถมือหนึ่ง
30หน่วย
60 หน่วย
แล้วอันนั้นอยู่ไสอันนั้นเรา
60
ไอ้บอลเราพ่อน่ะ
พ่อไป
บอลเราพ่อนกนี่
เมื่อพ่อนกเดี๋ยวเฮาไปซื้อมาออกมาเดี่ยงไงนะ
แล้ว เขาอยากไปซื้อมื้อเลี้ยงนะเลี้ยงเจ็ดตัวเจ็ดแดงพ่อไม่ได้ขับในบ้าน
โอ้ผู้อยู่แถว
เจ้ามาจากอันจากนั่นนี่
100หน่วย
100หน่วย
สั่งมันเอาเข้าให้รถ100หน่วยมันมีประเทศ
มันตายน้ำนี่
เอาเข้าหันแล้วก็ เอาเข้าหันกำหนดมัน25มื้อแล้วมันเบาะมันนี่เขาก็เอา
มันจักเสียเฮาเสียจัก100
ออกมา
200สิก็สั่งเอาเลยแม่นบ่
แม่น
โอ้
แต่ว่าเขาต้องเฮ็ดหม่องไว้ก่อนจะได้สั่ง
เฮ็ดมองไว้ซะก่อนแล้ว
เออ
มันเก็บมัน
มันต้องเฮ็ดบ่ง่ายแล้วมาแล้วก็
มือหนึ่งคู่นี่คู่บางใหญ่คู่ยางมันเจ็บแต่ละมือแต่ละมือ
ให้มันแล่นได้แล้วจังเอามาบ่
บ่หาแต่แลนมันบ่เอามาได้โลด
เอ้ามันสิบ่ตายบ่
บ่ตายหรอกบ่ตาย
มันก็ตายอยู่แต่ตายบ่หลาย
ตายอยู่ตามโตแบบว่ามันเบาะมันละเอียดฮะ
โอ
นี่ก็ตาย10ปลาย
้
มันถามสูตรเรื่องเลี้ยงนกก่อน
โต
แม่น
เขาฮู้แล้วเขาสิเลี้ยงนกอยู่สวนบาทนี่เลี้ยงนกขาย
ช่วง บ่ช่วงสิง่ายกว่า
เลี้ยงนั่นแหละ
เจ้าได้สองสามคู่คนไทยเมาอยู่บ่ยานี่โรงงาน
ไก่แล้วตัวมัน
เออ
ตาลนี่เขากินคนไทย อันนี้เขาก็มา
เออ
ลาวเขาก็กินคือกัน
จองอยู่
บ้านเฮาก็กิน
อันนี้เขาก็มาจองอยู่
ส่งเลยเฮาไปส่งตามนั่นน่ะส่งหมองที่หมองเพิ่นนั่นน่ะ
แม่นว่าเฮาเลาะตามมัน
อืม
รักษานี่แย่
โดย
ตาเพิ่น
มีงานเจ้าเอาไป
โดย เนาะ
จะขายกูมือก็ยังได้
ไปให้ทางพ่อกับแม่เราพักผ่อนก่อน รีเบิ่งนกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าเมื่อยก่อนบ่ได้เบิ่งนกก่อน
เมื่อยแล้วก็เฮ็ด แต่ว่าเห็นนกแล้วก็ยัง
เอออยากได้นกบ่เลี้ยงแล้วบาทนี่เบิ่งอีกก่อน เพราะว่าตะกี้หันสะบุญ อยากเลี้ยงไก่ไข่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะว่าอย่าเฮ็ดฟาร์มเฮ็ด ฟาร์มแล้วก็ถ้าว่าบ่เลี้ยงไก่ก็แม่นสิเลี้ยงหนูอันหมูล้านนี่เนาะแต่ว่าบ่ไหวน้ำห้ำ แต่พอเราบอกว่านี่หันเลี้ยงง่ายแล้ววะ แปลว่าจะคู่สูตรเลี้ยงอะนะสิได้เอามือเลี้ยงแต่เฮาสิได้มีอาชีพเสริมให้พี่น้องเอ้ยเนาะ โดย ไปสั่นให้พี่น้องเอ้ยพอดีให้ทั้งพ่อกับแม่เราพักแต่จังว่ากันเนาะเรื่อง อื่นๆให้พี่น้องเอ้ย พอดีเขามา
ไงไว้
เครื่องปลูกเครื่องพังเราเนาะเต็มอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยข้างหลังพี่ เนาะ ไปสกไปชมพอดกพอดี ทัวแล้วก็แวะกินเนาะ ไปสั่น สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ประมาณนี้ก่อนเนาะโอ้ย สบายดีเด้อ